สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะออกมาหาส่องเบิ่งแมงจีนูนครับ มาไต่แมงจีนูนลองเบิ่ง อากาศฮ้อนๆ ครับพี่น้อง อากาศฮ้อนๆ ยามกลางคืนนอนกะบ่หลับง่ายพี่น้องผม อ้าวคัก โอ้ย ขนาดอยู่นำป่านำดง เอ้า นี่แมงจีนูนตัวหนึ่งครับ เจอตัวหนึ่งครับ ย่างนำทางมาเจอตัวหนึ่งครับ ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้องผม ตัวแรกแหกหมาน อากาศฮ้อนๆ นอนบ่หลับพี่น้อง นอนกะซั่วสิหลับเนาะครับเนาะ มาหาย่างเลาะไต่เบิ่งแมงจีนูนซะก่อนครับพี่น้อง บัดหามีพอได้แจ่ว เอ้า นี่อีกแล้ว เจออีกแล้วครับ <laughs> หน่วยว่ามันสิได้แจ่วอยู่บ่พี่น้องผม เอ้า ตกละ พอได้แจ่วครับผม มื้ออื่นตำใส่บักม่วง พอได้ตั๋วเข้าลงท้องพี่น้องผม ไปครับ ไปติดตามเบิ่งกับบ่าวไก่ว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิพอได้แมงจีนูนตำแจ่วบ่ หาเลาะเบิ่งแมงจีนูนครับพี่น้องผม บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดนะครับ บ่ถิ่มบ่ปาบ่าวไก่ผู้แหล่ๆ ดำๆ กดติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ไปครับ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ หาส่องแมงจีนูนไปนำกัน ไต่เบิ่งแมงจีนูนไปนำกันครับ ว่าสิได้บ่ มื้อนี้บ่าวไก่สิหมานแมงจีนูนจัก 10 ตัว 20 ตัวบ่ พอได้ตำแจ่วบ่ จั่งใดจั่งถ้าติดตามเบิ่งครับ นี่ครับ สองตัวครับ จีนูน บ่าวไก่ก็เพิ่งมาครับ นี่ตกลงพี้แล้วครับพี่น้องผม <coughs> จีนูนสองตัวครับ ใบไม้ก็แก่เบิดแล้วครับพี่น้องผม อยากแก่เบิดแล้ว แต่ว่ากะมารอบ่ อ้าว พี่เจออีกแล้วครับ นี่ โอ้ย มีอยู่ครับพี่น้องผม มีอยู่ นี่ครับนี่ ตัวหนึ่งครับนี่ ไต่ขี้โยนไว้ตะแก้วกันครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ นี่อีกครับคู่หนึ่ง นี่ครับ นี่คู่หนึ่ง นี่ครับ นี่สามตัวตรงนี้ ติดตามรับชมกับบ่าวไก่อีกครับผม นี่ตัวหนึ่งครับ อยู่ใต้ใบนี่ครับพี่น้องผม จีนูนมูลครับ นูนมูล จีนูนกรอบ ใบไม้ก็เริ่มแก่แล้วครับพี่น้องผม ต้นจิกน้อยครับ ก็เริ่มแก่แน่ละ เพิ่นก็บ่ค่อยมากินปานใด แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ครับ จั่งถ้าติดตามรับชมกันครับผม นี่ครับ อยู่ใต้ใบนี้อีกตัวหนึ่ง เพิ่นหาอยู่ใบอ่อนๆ ครับ เพิ่นก็มาหาเล็มกินใบอ่อนๆ ป่าไฟไหม้ครับพี่น้อง มือดำปีๆ ไปครับ ตามรับชมกันอีกครับผม อยู่ต่ำๆ นี่อีกหนึ่งตัวครับ พอได้ป่นบ่น้อมื้ออื่น เอ้า ตกซ้ำ หยิบก็บ่ถืก ครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง บัดหาพอได้ตำแจ่วมื้ออื่น ไปครับ อุ้มนี่มีสองตัวครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้องผม ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับ นี่อีกหนึ่งตัว อุ้มละตัวสองตัวครับพี่น้อง พอได้หยิบอยู่ ขนาดใบไม้แก่แล้ว ก็ยังหลงเหลืออยู่ครับ ติดตามกันดีครับ อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับ อากาศร้อนพี่น้องผม อากาศร้อนนอนก็นอนก็สิบ่หลับง่ายครับพี่น้อง ออกมาหาเลาะไต่แมงจีนูน หาพอได้ป่น แต่ว่าก็มีพอได้เก็บอยู่ครับ นอนก็นอนกว่าสิหลับเนาะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนหลาย กลางคืนก็ยังเอาอยู่ พี้ตัวหนึ่งครับ บ่าวไก่ก็ โอ้ย พี้ตัวหนึ่งครับ สอง บ่าวไก่ก็เลาะมากลางคืนนี่แหล้วพี่น้องผม เลาะมาหาไต่เบิ่งแมงจีนูน นี่ครับตัวนี้ พอได้ตั๋วเจ้าของนอนเนาะพี่น้องเนาะ วันยามเมื่อยๆ มา นาน สามตัวครับ สามตัว หม่องนี้ สามตัว สามตัว สิพอได้แจ่วอยู่บ่จักพี่น้องผม ไปครับ ถ้าติดตามมึงอีกครับผม นี่อีกตัวหนึ่งครับ จีนูนหมูน อีกสักครู่ตัวแดงๆ ก็จะตามมาครับเนาะ จีนูนแดงจักหน่อยก็เกิดเนาะพี่น้องเนาะ คันฝนได้ตกจักเทื่อสองเทื่อ จีนูนแดงก็จะเริ่มเกิดอีกแล้วบัดนี้ จีนูนหยังบ่าวไก่เห็นอยู่ไกลพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ ว่าจะเป็นจีนูนอีหยัง นี่ครับ กกตุ่มกาพี่น้องผม จีนูนหวายครับ นี่จีนูนหวาย นี่ครับ จีนูนหวาย เพิ่นกินกกตุ่มกาครับ ไปติดตามกับบ่าวไก่อีกครับ นี่ครับ สองตัวจีนูนหวายครับ เพิ่นกินยอดแดงครับพี่น้องผม กินยอดแดงครับ โอ้ มาจุ กินยอดแดง สองตัวครับ จีนูนหวาย อากาศร้อนๆ พี่น้อง หาเลาะไต่จีนูนครับ ซ้ำแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ เลาะไต่จีนูนนำบ่าวไก่ครับผม เจออีกแล้วครับ จะมีหลงเหลืออยู่เลยครับพี่น้องผม พอได้เก็บอยู่ครับ เป็นจีนูนก้อม จีนูนมูลครับ พอได้เก็บอยู่ครับผม อุ้มละโตไป โดนๆ ก็จังพ้อครับ มันใบไม้มันก็เริ่มแก่แล้วครับ จีนูนก็เริ่มลงไข่ ใบไม้ก็เริ่มแก่ละ ถ้าติดตามนำบ่าวไก่อีกครับผม อีกหนึ่งตัวครับ สวยๆ ครับ อากาศร้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจีนูนโมนครับ แต่พอมีอยู่ครับพี่น้องผม แต่ว่าก็ห่าง ก็พอได้เก็บไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยมันฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ นอนแต่เว็นหลายก็นอนบ่หลับครับผม ออกหาเลาะไต่เบิ่งจีนูนครับ มันหาพอได้ป่น ไปติดตามกับบ่าวไก่อีกครับ นี่ครับ ไต่งอมๆ อยู่นี่ กำลังจะหนีไฟ กำลังจะหนีไฟ ถืกแสงไฟก็ไต่งอมๆ ไต่ไวอยู่เด้ครับพี่น้อง เพิ่นลี้เนาะ ไปครับ เลาะไปเบิ่งกันอีก ต้นสองตัวครับ มีใบใกล้ๆ กันครับพี่น้องผม อีกตัวหนึ่ง ข้างบนอีกตัวหนึ่งครับ เพิ่นหากินใบจิกอ่อนจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ป่าไฟไหม้ครับ ต้นจิกกับต้นต่ำๆ บ่ได้ใส่ไม้สาวต่อยหรอกครับ ทางบ้านบ่าวไก่ หาเบิ่งต้นเพียงเอิกบ่าวไก่นี่ครับ กกจิกมัน หาแง่มาอีกไปเรื่อย สงสัยนี่แม่นอยู่ว่าจักตัวหนึ่งพี่น้องผมนี่ แม่นอีหลีครับ นี่ เพิ่นลี้อยู่จั่งซี้ครับ นี่แม่นอีหลี นั่น เพิ่นหากินแนวนี้แหละครับ หากินใบจิกอ่อน ต้นใดมันแก่เพิ่นก็บ่กิน กินบ่ได้ หากินตั้งแต่ต้นอ่อนๆ ติดตามกับบ่าวไก่อีกครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ใต้ใบนี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ใบนี่อ่อน ต้นนี่อ่อนเพิ่นกิน แต่ว่าก็มีตัวเดียวครับ มันกะ คือว่ามันหล้าล่ะพี่น้องผม แมงจีนูนโมน เพิ่นก็ลงไข่ล่ะ ตัวไข่แล้วก็ตายครับ เหลือแต่ตัวบ่ทันได้ไข่ กินทันได้อิ่ม ก็ขึ้นมาหากินนะครับ เกิดตัวเกิดรุ่นเกิดบ่ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะครับเนาะ ตามธรรมชาติเพิ่น เป็นอุ้มแม่นเบิดเด้อครับพี่น้อง มีแต่อุ่นปลากันต้นจิกหน่อย เพิ่นก็หากินนำจั่งซี้ล่ะครับ พี้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นั่น นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ ติดตามกันดีครับ ใบนี่สองตัวเลยครับ ใบเดียวสองตัวเลยครับนี่ อยู่นำกันสองตัวครับ สองตัวแล้วครับ ใบเดียว เก็บไปเรื่อยๆ ครับ หาพอได้ป่นใส่บักม่วง โอ้ย ตำแจ่วใส่บักม่วงพี่น้องผม แซ่บอยู่เด้ครับ พอได้ตั๋วเข้าลงท้องเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปครับ ติดตามกับบ่าวไก่อีก ครับผมพี่น้อง ไต่ขี้นูนก็ระวังแน่เด้อครับพี่น้องผม นั่น งูเขียวครับ พุ้นล่ะ เขียวย่องๆ เลยครับพี่น้องผม พุ้นครับ หน้าเพิ่นอยู่ทางพุ้น งูเขียวครับ เขียวหางไหม้บ่หรือเขียวหยังล่ะครับแนวนี้ เฮ้ย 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 ตาย้านอยู่เด้อครับ ก็ระวังไปนำครับ พุ้นนั่นน่ะพี่น้องผม เฮ้ย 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 นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ งูเขียวครับ ตอดตายอยู่เด้อครับแนวนี้ บ่าวไก่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออ อันตรายครับ ไปครับ ถ้าติดตามไปอีกสร้างเพิ่น พุ้นครับผมพี่น้องพุ้น แมงจีนูนน้ำขังครับ แดงจึ่งขึ่งอยู่หั่น บ่าวไก่บ่มีแนวต่อยครับ สิลองสั่นเพิ่นหาเพิ่นตกลงมา ก็ตกอยู่บ่ ตกอยู่บ่ นี่ครับนี่ นี่ครับ จีนูนน้ำขังครับ โอ้ มีแนวต่อย <laughs> กองมึง นี่ครับนี่ นี่ สีแดงแดง น้ำขังครับตัวแนวนี่ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวไก่เก็บก่อนครับ มือข้างหนึ่งจ่องต้นไม้ <laughs> มือข้างหนึ่งสิเก็บเอานะครับ ถ่ายทำพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวติดตามกันอีกครับ ได้แล้วครับผม จีนูนน้ำขังครับ ไปครับ ถ้าติดตามรับชมกับบ่าวไก่อีกครับ เจอจีนูนมุ่นอีกแล้วหนึ่งตัว เก็บไปเก็บมาสิได้พอกินอยู่บ่จักพี่น้องผม สิได้พอแจ่วอยู่บ่จักครับ เจอจีนูนน้ำขังอีกแล้วครับตัวหนึ่ง บ่แม่นจีนูนแดงเด้อพี่น้อง จีนูนน้ำขังครับแบบนี้ นี่ครับ ดำ สีเพิ่นครับ บ่แม่นจีนูนแดงนะครับ จีนูนแดงจะตัวใหญ่กว่านี้ครับพี่น้องผม จีนูนแดงทันได้เกิดครับ อันนี้เป็นจีนูนน้ำขังครับผม ถ้าติดตามกับบ่าวไก่อีกครับ จีนูนหวายอีกหนึ่งตัวครับ จีนูนหวายครับแบบนี้ จีนูนหวาย เพิ่นก็กินคือกันครับ กินต้นตุ้มกาครับพี่น้องผม บ้านบ่าวไก่เอิ้นต้นตุ้มกาเนี่ยนี่ จีนูนน้ำขังเพิ่นก็มักกินครับ แต่ว่ามันก็อยากหล้าแน่ละครับพี่น้อง ไฟไหม้ป่าแต่โดนๆ พุ้น ต้นใบไม้ก็เริ่มแก่ไปนำ หมู่คนเพิ่นก็ไต่หลายอยู่ครับ ก็พอได้อยากได้กินคู่คนอยู่ ไปครับ ติดตามกันดีครับ ครับผมพี่น้อง เลาะมาโดนเติบแล้วครับ ก็อึดๆ เนี่ยพี่น้องผม เดิกแล้วครับ ก็อยากนอนแล้วพี่น้องผม หาวนอนงาบๆ แล้วบัดนี้ <coughs> นี่เอาแนวนี้มันจั่งได้นอน คาถาเสียงเมียง บ่นอนเลาะซะเลย มันฮ้อนหลายนอนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนหลายก็บ่เป็นตานอนครับ นอนบ่ค่อยหลับ ออกมาเลาะเมื่อยๆ ซะก่อนจะกลับเข้าไปนอนซะมีแฮง บ่าวไก่ก็เลาะมานำป่านำดงพี้ล่ะครับพี่น้อง ป่าไฟไหม้ครับ หาไต่กินนูนทำป่าไฟไหม้ก็ได้อยู่ครับพี่น้องผม นี่ครับ รายได้ ได้เกี่ยวหนึ่งพี่น้องผม ก็ประมาณ 30-40 โตนี่ครับ อยู่นี่ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็บ่หลายปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็พอเกี่ยวอยู่ครับ ครับผม บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้องผมเนาะ ขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยัง ไปหาหยัง ฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม